ดีออโต้
สวัสดีครับ ผมเซลเบนนะครับ รถยนต์มือสอง ดีออโต้ยูสคาร์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน นี่ครับ ด้านหลังเป็นเจ้าตัว FORD Ranger นะครับ สองจุดสอง ตัวท็อปนะครับ XLT ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ สีไม่ได้เก็บเลยนะครับ อันนี้มาแบบนี้เลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่มีชุดแต่งให้เรียบร้อยเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับอ่าแล้วยังมีนี่แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่เลยนะครับ ตัวนี้คือยางใหม่เลยนะ อันนี้คือลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่าตัวเบ้ามือจับเป็นโครเมียมครับ มีแผ่นกันรอยนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นตัวท็อปเนาะมาดูครับรอบๆเลยครับ สภาพสวยมาก อันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้เดิมๆที่ลูกค้าให้เรามานะครับ มีชุดแต่งเป็นโครเมียมตรงไฟท้ายนะครับ มือจับยังไม่มีรอยขูดเลยนะครับ ตัวฟอนต์เดิมนะครับ นี่ครับ liner ปกติครับ รถใช้งานก็มีรอยเป็นขูดขีดเป็นเรื่องธรรมดานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันครับ สวยมาก ไป ครับเรามาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ เบาะหนังตัวนี้ยังแบบเดิมๆนะครับ สภาพสวยนะครับ แอร์ปรับได้ตามใจนะครับ นี่แอร์เดิมแอร์เย็นนะครับ ก็อันนี้ทุกอย่างเดิมนะครับแอร์เย็นนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องเล่นนะครับ จะเป็นในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัว Multi Function นะครับ แล้วก็ตัวเซตปรับ Cruise Control นะครับ คันนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าสภาพแบบสวยมากครับ ไม่แค่แสนกับอีก เก้าพัน นิดๆเอง ผมบอกเลยว่ารถสภาพสวยมากนะครับ น่าใช้มาก น่าซื้อมากนะครับ ความสะดวกสบายของ Ford นะครับ มีทั้งที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะครับ ตัว Power Outlet สองด้านเลยนะครับ แบบนี้ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ คันนี้มีกล้องให้ด้วยนะครับ อันนี้มีให้มากับตัวรถนะครับ Book Service นะครับ ครบนะคันนี้นี่ครับ มี Book Service ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เรามาดูห้องแคปกันครับ ด้านในของตัวแคปนะครับผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับนี่กว้างนะครับแล้วก็มีที่ power outlet เอาไว้เสียบแบตนะครับอำนวยอำนวยความสะดวกสบายเนาะนะครับมีที่ใส่ของนะครับตามสไตล์ของรถยกสูงนะครับเป็นแคปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดเม็ดอาร์ตที่บอกว่ารถพลิกคว่ำมาหรือเปล่าไปดูกันครับ อ่าเรามาดูกันครับว่าคันนี้นะครับเม็ดอาร์ตสวยไหมนะครับผมบอกเลยครับว่ารถที่เราซื้อมานะครับเม็ดอาร์ตสวยทุกคันนะครับการันตีได้ครับเพราะว่าพวกเราเป็นคนซื้อกันเองนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์ตเดิมสภาพเดิมนะครับหลังคาเดิมตัว mark สีก็เดิมนะครับนี่ครับตัว mark จุดเดิมนะครับ อ่าดูตรงประตูครับประตูก็เดิม ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับไป ครับเรามาดูตัวห้องเครื่องกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยครับ อ่าตัวนี้จะมีตัวในส่วนของตัวค้ำโช้คฝาหน้าให้นะครับผมบอกเลยว่าทุกอย่างเดิมนะครับนี่ตัวเดิมนะครับฝาไม่เคยทำสีนะครับคานเดิมเม็ดน็อตไม่ขยับนะครับอ่าสภาพยังเดิมๆนะครับตัวนี้แบตตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้แบตใหม่นะร่องน้ำเดิมครับมาเรามาดูดีกว่าครับว่าเซลเว่นนะครับจะขายคันนี้เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับเจ้า Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง XLT นะครับเป็น Highlander นะครับยกสูงปี สองพันสิบแปด คันนี้ขอราคาให้เลยครับคือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมลดให้นะครับลดให้ไปเลย สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น ฟังดีๆนะ สี่หมื่น นะครับเหลือราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าลูกค้านะครับจองคันนี้หรือจัดคันนี้ผ่านนะครับพร้อมส่งมอบนะครับเราจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับขัดสีให้นะครับแล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังให้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ยังมีส่วนลดให้อีกเยอะนะครับยังไงนะครับถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับโทรที่เบอร์นะครับเซลเบนนะ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า นะครับหรือลูกค้านะครับจะเข้ามาดูนะครับเจ้าคันนี้นะ Ford Ranger นะครับอ่าอยู่ที่สยาม Nissan จังหวัดอุบลหรือโชว์รูม D Auto Used Car นะครับอ่าอันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร
G Auto.